หลายคนอ่ะไม่ทำความฝันให้เป็นจริงเพราะอะไรรู้ไหมกลัวพลาดกลัวโดนตำหนิเคลื่อนบางคนอาจจะบอกว่าอยากจะประสบความสำเร็จเพราะมีอิสรภาพอาจจะบอกว่าเพื่อแก้แค้นที่โดนญาติเหยียดหยามขณะที่คนบางคนอาจจะขับเคลื่อนตัวเองอยากพิสูจน์ว่าเราเป็นที่รักของที่บ้านปัจจุบันที่เราเป็นมันผลกระทบมาจากอดีตบางอย่างอะไรฉุดรั้งเราไว้อยู่อะไรมันไม่ยอมให้เราพุ่งทะยานไปข้างหน้าสักทีเพราะบางครั้งครับเรายังไม่ได้ค้นพบตัวเองว่าเรามีปมอะไรเรื่องราวอะไรที่มันสร้างตัวตนให้เรามาเป็นเราการค้นพบตัวเองของแต่ละคนมันมี
กล้า แน่ มี
layer ที่แตกต่างกันเรื่อยๆเฮ้ยมันคือการที่เรารู้จักหรอว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรหรือเราควรทำงานอะไรหรือเราเป็นคนแบบไหน
อะไร มั่น
ใจได้อย่างไรครับที่เราพูดได้เต็มปากว่าเราค้นพบหรือรู้จักตัวเองแล้วคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมอยากจะพาเราย้อนกลับไปสักนิดนึงเนาะว่าตั้งแต่ตอนเราคลอดออกมาในวัยเด็กคุณว่าคุณรู้จักอะไรกับตัวคุณเองบ้างครับโอมเลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ผ่านเรื่องราวของชีวิตโอมและโอมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนได้ค้นพบตัวเองได้แน่นอนครับผมจะบอกครับว่าในช่วงที่เราเริ่มเติบโตมากขึ้นเราอาจจะเริ่มเจอว่าเราชอบสายวิทย์หรือชอบคณิตหรือเราชอบภาษาว่าเราอยากจะเป็นยูทูบเบอร์เป็นบล็อกเกอร์หรือเราอาจจะอยากทำธุรกิจหรือเป็นเทรดเดอร์ซึ่งไอ้ระหว่างทางที่เราอยากจะได้ลอง explore และสำรวจตัวเองนะครับผมจะบอกว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินตัวเองนะจากคณะที่เราเลือกหรือสาขาที่เราเลือกนึกถึงพี่ตูนก็ได้นะครับอย่างพี่ตูนที่เขาจบด้านนิติมาจริงป่ะแต่สุดท้ายเขามาเป็นศิลปินครับเราเห็นคนหลายๆคนครับที่จบมาในแต่ละด้านแล้วก็ไม่ได้ตรงสายงานของตัวเองแต่มันเพราะอะไรครับเพราะเขาได้เจอตัวตนของเขาสิ่งสำคัญที่สุดในการที่เราจะเข้าใจชีวิตตัวเราว่าเราอยากจะค้นพบอะไรมันมาที่แก่นคำถามของการที่เราเริ่มเรื่องแรกกันเลยครับ เรารู้ไหมว่า เป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไรคำถามนี้ครับเป็นคำถามที่ผมเริ่มโดนปักธงครั้งแรกตอนประมาณอายุ 19-20 ครับผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเราจะต้องมีเป้าหมายในชีวิตกันด้วยหรอไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรอการเงินหรอเราต้องมีรายได้เท่านี้หรอเราควรจะมีชีวิตแบบนี้หรอผมบอกเลยครับการค้นพบใน stage แรกของตัวเองก็คือพอเรารู้จักตัวเราเองเสร็จปุ๊บใช่ป่ะเมื่อกี้อาจจะเป็น phase ที่1รู้จักตัวเองชื่ออะไรบ้านที่ไหนเรียนอะไรแต่ใน phase ที่2ครับผมมองว่า แล้วเราจะไปที่ไหนอันนี้ก็เป็นการค้นพบตัวเองอีกแบบหนึ่งนะครับว่าเราจะไปที่เป้าหมายไหนหรอไอ้อันนี้เป็นช็อตที่สำคัญครับเพราะผมบอกได้เลยว่าในแบบแรกเนี่ยใครๆก็รู้จักอยู่แล้วในการค้นพบตัวเองใช่ปะแต่การที่เราจะมีเป้าหมายว่าเราอยากจะไปไหนเราอยากจะทำอะไรเราอยากจะเป็นอะไรอยากจะเป็นคนแบบไหนเราเห็นชัดมากว่าเราจะเป็นคนคนนั้นนั่นคือการค้นพบตัวเองอีกแบบหนึ่งนะครับว่าศักยภาพของเรามันจะมาหลังจากเราปักธงได้ชัดว่าเราอยากจะเป็นใครจะเป็นอะไรมันจะมีแรงขับเคลื่อนครับซึ่งสิ่งนี้มันจะผลักดันให้เราได้ค้นพบตัวเองแต่หลายๆคนอ่ะไม่กล้าทำความฝันให้เป็นจริงเพราะอะไรรู้ไหมกลัวครับกลัวพลาด กลัวที่จะลองแล้วผิดพลาดกลัวโดนตำหนิกลัวล้มเหลวสุดท้ายไม่ได้ลองอะไรสักอย่างเลยจนให้ทำให้เราเป็นอะไรครับติดกับดักอยู่ในความกลัวจนไม่กล้าที่จะค้นหาตัวเองการค้นหาเนี่ยครับมันใช้ความกล้านะทุกคนไม่ผมพูดจริงๆนะคือถ้าเรากล้าเนี่ยเราจะมีโอกาสได้เจอตัวเองใน layer ที่มันลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเยอะเลยนะครับดังนั้นลองเปิดใจตัวเองกว้างๆในการตั้งเป้าหมายดูว่าชีวิตเราต้องการอะไรจริงๆครับถัดมานะเมื่อคุณน่ะค้นพบตัวเองนะครับว่าเรามีเป้าหมายอะไรแต่เชื่อหรือไม่ครับค้นพบตัวเองใน layer ที่มันลึกกว่านั้นก็คือเวลาเรามีเป้าหมายแล้วอะมองออกไหมว่าเป้าหมายมันถูกขับเคลื่อนเพื่อเติมเต็มอะไรให้กับตัวเราครับ ลึกๆในตัวเราครับมันมีการค้นพบอะไรบางอย่างในตัวเราแน่นอนแรงขับเคลื่อนบางคนอาจจะบอกว่าอยากจะประสบความสำเร็จเพราะมีอิสรภาพบางคนอาจจะบอกว่าเพื่อแก้แค้นคนในวัยเด็กที่โดนญาติเหยียดหยามคนบางคนอาจจะขับเคลื่อนชีวิตด้วยการที่เราจะได้มี ความไร้กังวลในขณะที่คนบางคนอาจจะขับเคลื่อนตัวเองเพื่อประสบความสำเร็จเพื่อเจอว่าเราแค่อยากพิสูจน์ว่าเราเป็นที่รักของที่บ้านทุกเรื่องที่เราทำมันก็มีแรงจูงใจนี้แหละครับทุกท่านพอเราค้นพบตัวเองใน layer ที่มันลึกขึ้นนะมันจะเริ่มเป็นการค้นพบตัวเองถึงเหตุและผลที่ทำให้เรามาเป็นเราในวันนี้ครับคนบางคนครับประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างมหาศาลเลยนะครับแต่ทุกครั้งที่ต้องพูดออกสื่อปุ๊บตื่นเต้นกลัวกังวลเพราะอะไรครับสาวก็ไปในวัยเด็กดันไปเจอครับว่าเคยมีเหตุการณ์ที่พูดแล้ว โดนเพื่อนในห้องหัวเราะแซว ทำให้หมดความมั่นใจในตัวเองครับก็เลยเฮ้ยไม่กล้าที่จะสร้าง Impact ต่อเห็นไหมฮะอันนี้คือการค้นพบตัวเองในอีกแบบหนึ่งว่าปัจจุบันที่เราเป็นมันมีผลกระทบมาจากอดีตบางอย่างคนบางคนครับกลัวที่จะสำเร็จครับ งงปะกลัวที่สำเร็จมีด้วยเหรอวะแต่มันจะมีครับในวันที่เราเจอไม่ใช่ทุกคนนะครับแต่บางคนจะเจอว่ามันมีปมบางอย่างในวัยเด็กเช่นพอที่บ้านรวยปั๊บทุกคนรัก แต่พอวันหนึ่งที่บ้านเสียชีวิตไปคนทุกคนไม่ได้รักบุคคลคนนี้เลยแล้วก็รู้เลยว่าไอ้เพื่อนรอบตัวทั้งหมดเนี่ยมาเพราะผลประโยชน์พอเราเจอแบบนั้นปุ๊บเขาก็เลยให้ความหมายว่าความสำเร็จจริงๆไม่ได้มีคุณค่าอะไรเลยเป็นเรื่องที่มันหลอกลวงและกลวงมากสมมติเด็กคนนั้นดันไปมีความเชื่อแบบนี้ชีวิตนี้อยากจะสำเร็จจริงๆไหมครับบอกเลยว่ายากเพราะอะไรครับมันจะเจอความท้าทายกับตัวเองที่ทำให้เราเดินไปข้างหน้าได้ยาก มากๆครับเอาล่ะนั่นเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญดังนั้นการค้นพบตัวเองใน layer ที่มันละเอียดขึ้นแล้วมันก็คือการเห็นอดีตของตัวเองเนาะผมทวนใหม่นะตอนนี้เราพูดถึงค้นพบตัวเอง layer แรกก็เป็นเรื่องของรู้จักตัวเองเป็นยังไงชื่ออะไรทำอะไรความรู้ทั่วไปมีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เรารู้กันง่ายๆแล้วเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรสิ่งที่2คือค้นพบตัวเองใน layer ที่แบบว่าเรารู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไรเราต้องการอะไรในชีวิต3คือไอ้สิ่งที่เราต้องการจริงๆอะไรมันขับเคลื่อนเราอันนี้ก็เป็นการค้นพบตัวเองในอีกมิติหนึ่งที่มันลึกซึ้งมากขึ้นและสิ่งที่5ครับการที่เราได้เจอว่าอะไรฉุดรั้งเราไว้อยู่อะไรมันไม่ยอมให้เราพุ่งทะยานไปข้างหน้าสักทีเพราะบางครั้งครับเรายังไม่ได้ค้นพบตัวเองว่าเรามีปมอะไรเรื่องราวอะไรที่มันสร้างตัวตนให้เรามาเป็นเราเห็นไหมครับการได้รู้จักตัวเองการเลี้ยงดูของพ่อแม่ในวัยเด็กสื่อที่เราเสพเหตุการณ์ที่เราเจอในอดีตต่างๆมันหล่อหลอมให้เรามาเป็นเราในวันนี้หมดเลยนะการเงินสุขภาพความสัมพันธ์การงานชีวิตที่เรากำลังมีอยู่ล้วนแล้วครับโดนขับเคลื่อนมาจากรากของความเชื่อในอดีตทั้งนั้นเลยครับทุกคนแต่เชื่อหรือไม่ครับมันก็มี layer ที่มันลึกซึ้งกว่านั้นอีกนะครับไอ้คำว่า layer ที่มันลึกซึ้งกว่านั้นมันไม่ใช่แค่ปมในตัวเองแล้วแต่มันเป็นการที่เราเจอครับว่าแล้วความจริง ของการเป็นตัวตนเรามันคืออะไรมันจะมีกฎในการพัฒนาตัวเองข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากครับที่เขาบอกว่าเราควรจะเป็นคนที่ lifelong learning หรือเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมฮะเพราะมันจะเจอเรื่องนึงครับวันที่เราคิดว่าเรารู้จักตัวเองแล้วอะแสดงว่าเราเริ่มหยุดพัฒนาตัวเองในระดับหนึ่งแต่วันที่เราพัฒนาตัวเองต่อเนื่องไปเรื่อยๆเราจะเจอว่า เราจริงๆเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ชื่อที่ถูกตั้งมาตั้งแต่วันแรกก็เป็นสิ่งที่สมมุติ คนที่เขาเห็นเราเป็นเรา จริงๆเขาไม่ได้มองเราเป็นเรา แต่เขามองผ่านประสบการณ์ของเขา ผ่านแว่นตาและโลกของเขา มองทะลุมาที่เรา ผมถามหน่อยสิ ถ้ามือเนี้ย เป็นมือของโอมอยู่ แต่โอมตัดมือนี้ทิ้งปั๊บ มือที่เอาไปวางไว้เน่าๆเนี่ยยังเป็นมือของโอมอยู่ไหมครับ มันยังเป็นของโอมอยู่ไหม แล้วจริงๆอะไรคือของเรา ถ้าเราเห็นได้จริงๆนะครับ ความคิดของเราที่เราพยายามควบคุม บางทีเราคุมไม่ได้เลย แล้วมันเป็นของเราจริงไหม และอารมณ์ที่เราเห็นว่ามันวิ่งขึ้นมาแล้วมันก็ดับไป แล้วมันก็อยู่ในตัวเราตลอด เดี๋ยวก็โกรธ เดี๋ยวก็เบา เดี๋ยวก็เครียด เดี๋ยวก็วาง เอ๊ะ แล้วเอ๊ะ อารมณ์มันคือตัวเราไหม ความเครียดใช่ตัวเราไหม พอถึงจุดนี้มันจะเป็นการค้นพบตัวเองในมิติของจิตวิญญาณ การค้นพบตัวเองมันมีหลาย layer มากครับแต่จริงๆเราอาจจะเจอว่าทั้งหมดมันเป็นแค่ความว่างเปล่าก็ได้เอาล่ะ ฟังดูมันดู conceptual แล้วจับต้องยากแล้วมันดู abstract เหลือเกินเนาะ แต่ผมแค่อยากจะบอกครับว่าการค้นพบตัวเองของแต่ละคนมันมี layer ที่แตกต่างกันเรื่อยๆ และสุดท้ายครับ ถ้าคุณอยากเจอตัวเอง ผมขอฝากสิ่งสำคัญตรงนี้แล้วกันนะครับว่า 1. เอะใจกับชีวิตตลอดเวลา เปิดพื้นที่ให้เราได้เรียนรู้ตลอดเวลาว่าเราเป็นใคร เราพัฒนาอะไร เราเรียนรู้อะไรต่อเพิ่มเติมได้ สิ่งนี้คือทางลัดและใบเบิกทางสำคัญครับ คือการเอะใจให้เราได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สิ่งที่2นะครับ คือเวลาเอะใจอะไร อยากรู้อะไรอย่ามัวแต่กลัวแล้วก็รอครับ เพราะความสำเร็จในการค้นพบตัวเองไม่ได้มาจากการนั่งรอ นั่งมโน นั่งคุ้นคิด แล้วก็ไม่ได้ลงมือทำ สุดท้ายก็ไม่เจอสักทีครับ ดังนั้นมันต้องกล้าที่จะลงมือทำและลองเรียนรู้ครับ เอะใจ ลองเรียนรู้ ลองทำนะครับ และอันที่3ครับ ยืนหยัดให้มากพอในการพัฒนาตัวเอง ระหว่างทางในการค้นพบตัวเอง คุณจะเจออุปสรรค คุณจะเจอความท้าทาย คุณจะเจอเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจ แต่เชื่อผมครับว่าทุกเหตุการณ์จริงๆแท้จริงแล้วมันเข้ามาขัดเกลาเพื่อให้คุณกลายเป็นบุคคลที่ดีขึ้นต่างหากครับ ดังนั้นไม่ว่าตอนนี้คุณอยู่ณจุดไหน อยากค้นพบตัวเองว่าเกิดมาเพื่อทำงานอะไร อยากเกิดมาเพื่อค้นพบว่าคุณเกิดมาบนโลกนี้เพื่ออะไร หรือเกิดมาเพื่อค้นพบเรื่องของสภาวะจิตภายในว่าเราเป็นใคร การค้นพบตัวเองของคุณนั้นมันเป็นเจอร์นี่ที่สวยงามมาก และเราสามารถเรียนรู้กันได้ตลอดชีวิตครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นประโยชน์อะไรบางอย่างให้เราหลายๆคนได้ตกผลึกนะครับ และสุดท้ายคุณเป็นคนเดียวที่รู้ครับว่าการค้นพบของตัวเองของคุณเป็นยังไง เป็นกำลังใจให้ทุกคนเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง ฟังเสียงภายในตัวเองให้เยอะ เพราะผมเชื่อครับว่าคนข้างในคุณที่อยู่ในตัวคุณเนี่ยเขารู้จักตัวคุณดีกว่าโอม รู้จักคุณแน่นอนครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนรู้ในการพัฒนาตัวเอง ค้นพบตัวคุณเอง และเรา break through ไปด้วยกันนะครับ